สวัสดีทุกท่านครับ แล้ววันนี้ก็อยู่กับโลกซอมบี้
เย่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 
ต่อไปนี้ผมจะไม่พูดเรื่อง part แล้วนะฮะ เพราะว่าจำไม่ได้ทุกทีเลย
ไม่เป็นไรหรอกนะ
โอเคครับผม เนื่องเนื่องจาก part ที่แล้วเนาะ ก็เรามาที่นี่แล้วก็ด็อกเตอร์คนนั้นก็หายไปนะครับ ด็อกเตอร์ทวารสรรพคุณยานะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาหายไปไหน แล้วเราก็ต้องมาหาอีกว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างสรุปแล้วโหมีมีปริศนามากมายเลย
ค่ะ
ไม่รู้จะทำยังไงต่อ part ที่แล้วทิ้งท้ายไว้ว่าอะไรนะ
นอนไม่หลับกระสับกระส่าย
นอนไม่หลับกระสับกระส่าย
ไม่ใช่ ไม่ใช่นะไม่หลับกระสับกระส่ายอะไม่ใช่ จำได้ว่าเราได้สมุดเล่มหนึ่งมานี่ สมุดสองเล่มเป็น material ที่มีอยู่ในเกาะแห่งนี้
อ้อ
แล้วก็การ craft ของต่างๆ แล้วก็เท่าที่สำรวจดูแล้วนะครับ ที่เนี่ยเบาะแสของด็อกเตอร์มาถึงแค่ตรงบ้านที่เราอยู่เนี่ย แต่มันเป็นรอยเลือดของหนอนนะฮะ สรุปแล้วเพราะว่าหนอนมันเคยมาที่ห้องของเราไง แต่ด็อกเตอร์ไม่รู้หายไปไหนแล้วอ่ะ
ด็อกเตอร์กลายเป็นหนอนไปแล้ว
ไม่น่าใช่นะ
อ้อ
ป้ายที่ทิ้งไว้ก็บอกแค่ว่าอยู่ไหนก็ไม่รู้ ผมจะไปช่วยพวกคุณ เฮ้ย ผมจะไปช่วยพวกคุณแสดงว่าเขาก็ไปหาเราเหรอ
ไปหาเราแล้วมันคาดกันอย่างนั้นเหรอ
และล้นก็ตั้งชื่อให้กับพวกซอมบี้เดินได้ว่า
อืม
ปรสิต
อ๋อ เฮ้ย ไปดีกว่าไปดีกว่า
เฮ้ย
ไปดีกว่า ดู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 อยู่กลางแจ้งไม่ค่อยปลอดภัย
เฮ้ยเฮ้ย
ไปก่อน ไปก่อน
ซ้ายมือ
ทำไมหรอ
มีอะไรอ่ะ
เห็นเหมือนหอคอย
อ๋อนั่นน่ะเหรอ
หอคอยหรือภูเขา
เฮ้ยนี่ทางนี้
เฮ้ยถ้าไปก็รีบไปนะจะมืดแล้ว
นี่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 เรือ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 
ไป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 
เร็ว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 ตามมาตามมา
ไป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 เร็วไปเร็วพายตรงไปเลยพายตรงไปเลย หอคอยนี้เห็นตั้งแต่ครั้งแรกที่มาแล้วนะ แต่ไม่ได้เอะใจอ่ะ
ไม่ใช่หอคอยแหะเหมือนเป็นดาวเทียม
ใช่ไหม
เอ๊ะมาเร็ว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 รีบขึ้นรีบขึ้น
โอ้ยมีคนยิงมีคนยิง เร็ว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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนโอ้ยมองไม่เห็นอะไรเลย ไม่ชอบเลย
ไม่เห็นเหรอมานี่มา
ขึ้นมาแล้วเห็นข้างบนแต่ข้างนอกอะไม่เห็นมันมืดไปหมดเลย
มีไฟอยู่ จริง
ไม่ชอบอะไรแบบนี้เลยเพราะว่าแบบเราไม่รู้ว่าอะไรอะไรมันกำลังจะเข้ามาหาเราอะมันมืดไปหมดเลยอะเห็นอะไรไม่รู้เป็นเส้นๆอยู่ในน้ำอะมันเป็นปลาเหรอมันเป็นเส้นๆน่ะ
พวกคุณมองเห็นเป็นยังไง
มองเห็นแบบทุกอย่างมันมืดมืดแบบมองอะไรไม่เห็นเลยนอกจากสิ่งที่มีไฟอะถ้าไฟอะจะเห็นแต่ถ้าตรงไหนไม่มีไฟคือมืดตึ๊บ
แล้ว แล้วอะไรเหลืองๆอ่ะ
โอ้โห
เออโหดูตาซอมบี้ดิ
เห็นแต่ตาซอมบี้อ่ะ
เออเห็นแต่ตาซอมบี้สีขาวอ่ะ เธออุดทางไหมกลัวมันขึ้นมาจังเลยอ่ะแต่
เฮ้ยรั้วที่นี่เหมือนเป็นกับดัก ซอมบี้โดนแล้วตาย
ใช่เหรอ
รอ แปมเห็นเหรอฉันไม่เห็นเลยเลยอ่ะ
ใช่ใช่ฉันมองจาก จี พี เอส
เฮ้ยมี จี พี เอส ด้วยมันเป็นยังไงอ่ะแบบคือมันเห็นเลยเหรอ
จี พีเอสย่อมาจากอะไรอ่ะ
โอ้โหไปอยู่ยุคไหนมาเนี่ย จี พี เอส มันก็นั่นดีย่อมาจากอะไรไม่รู้แต่รู้ความหมายเฉย โอ้โห
ว้า
โอ้เมื่อกี้ตอนฟ้าผ่าเห็นสว่างหมดทุกอย่างเลยอ่ะ
ใช่
โอ้เป็นสายตาที่แปลกมาก เห็นเฉพาะ
พวกมันกำลังรวมร่าง
โอ้โห
หา เรามารวมร่างกันไหม
น่ะ มันคนละแบบกันเธอเห็นตรงท้องฟ้านั้นปะมันจะมีดาวดวงหนึ่งที่เป็นสีแดงดวงเดียวเลยอะ
เห็นหรือว่าเราอยู่โลกนี้ไม่ได้แล้วเราต้องนั่งยานบินอวกาศไปดาวดวงอื่นแล้ว เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
เพอเจอนะอะไร
ทางนั้นน่ะ
ไม่เห็นอะฉันมองไม่เห็น
เห็นไหม
อุ้ย
ท้องฟ้า
เห็นไหม
แบบอะไรไม่รู้เป็นไฟแวบๆอยู่ดีตรงนั้นก็มีไฟเฉยเลยอะเป็นไปได้ไงอะ
แมง เหมือนเป็นแมงมุมยักษ์อ่ะแล้วมัน
ฉันมองไม่เห็น
แล้วมันมีไฟอ่ะ
ตอนนี้เราโดนจำกัดการมองเห็นกันหมดเลย พวกเธอไม่มีชุดฉันก็ดูไม่ได้
เออจริงด้วย
ดีแล้วแปมชอบมาสิงร่าง
แปมก็ตาบอด <laughs> แหมบางครั้งก็บอกให้เข้ามาสิงจะได้ขุดแร่ให้ อะโธ่
<laughs>
เฮ้ยอะไรมันลอยขึ้นไปบนฟ้า เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไหน
มัน เธอไม่ทันเธอเห็นไหมเห็นยัง
เฮ้ย เห็นแล้ว เหมือนเป็นจานดาวเทียมเลย
ฮะเฮ้ย
พวกคุณเห็นไรอีกเนี่ย
ไม่รู้แบบมันเหมือนเป็นก้อนๆกลมๆมันลอยอยู่บนฟ้าแล้วมันก็ลงไปข้างล่างอ่ะหายไปแล้ว
เป็นกล้องหรือเป็นจานดาวเทียมอะไรพวกนี้เปล่า เพราะว่าเนี่ยมันเป็นหอคอยดาวเทียมอ่ะ
ไม่รู้ เฮ้ยจะเป็นไปได้นี่ถ้าเกิดว่าหอคอยมันเหมือนจะมีข้างในนะเนี่ยอาจจะเข้าได้ก็ได้นะ
เนาะ
นี่ไม่น่าใช่ดาวเทียมของแปมหรือใช่ไม่รู้ไว้ทำไร
ทุบ
อืม
ทุบทิ้งเลยไหม
แต่เย็น ถ้าเป็นอย่างนี้แย่นะถ้าเราจะมองเห็นมืดๆแบบนี้ตลอดอ่ะมันจะเสียเวลาแบบที่เราจะต้องหาของไปอีกเยอะเลยอ่ะ เราก็ยังไม่รู้เลยว่ามันจะพัฒนาร่างอีกไหมไงเท่าที่คิดได้นะจากเรื่องราวของหมอคันธวารอ่ะมันมีความรู้สึกว่าไอ้หนอนดำอ่ะน่าจะเป็นตัวการที่เข้าไปสิงร่างซอมบี้
กว่าจะเช้า
แบบปรสิตแบบที่เธอบอกปะ
อ่ะฮะ
แล้วก็ทำให้ซอมบี้กลายร่างเป็นอีกแบบหนึ่ง
ใกล้เช้าแล้ว
โอเค จะเช้าแล้ว ปะลงล่างกัน เราลองค้นตรงนี้หน่อยไหมรู้สึกว่ามันเหมือนมีข้างในยังไงก็ไม่รู้แฮะ
พี่ไก
อุ้ยที่นี่ดูน่าปลอดภัยจังเลยอ่ะมีมีรั้วหนามให้ด้วยอ่ะ
อืม
โอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บโอ๊ยโดนโดน
เฮ้ยเอ้ยเกิดอะไรขึ้น
มีอะไรไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
<laughs> โดนหนาม
ดีอ่ะ
โดนหนามแทะอะเด
เสียง Enderman มาจากไหนเนี่ย
ไปมัน
เฮ้ยโอ้ย มานี่แล้ว
อะไร อะไร
ในห้องนี้มีอะไรไม่รู้ ด็อกเตอร์หรือเปล่า
ไหน
ด็อกเตอร์ทวารเหรอ
ไม่น่าใช่นะ แต่ว่า
เฮ้ยมีคนหรอ
ใช่มันมันไม่ใช่คนแล้วอ่ะมันเหลือแต่หัวกับกระดูกอ่ะ ลองเข้าไปดูสิ
เฮ้ย พูดได้ไหม
เหลือแต่หัวกับลำตัวที่เป็นกระดูกไว้ ที่ไหนไม่รู้แฮะ โอ้โห ของเต็มกล่องเลย
อะไรอ่ะ โห
ช่วยกันแบกช่วยกันแบกเธอหยิบไปเดี๋ยวเขาอ่านหนังสือเอง หนีไป ซอมบี้พวกนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วหนีได้ควรหนีไม่ควรสู้และเข้าใกล้มันเด็ดขาดทำไมน่ะเหรอก็ฉันได้เสียเพื่อนรักของฉันไประหว่างการเดินทางเขาโดนตัวอะไรก็ไม่รู้กัดตัวมันไม่เหมือนซอมบี้มันมีหนวดยาวและเพื่อนฉันก็ลุกขึ้นมาพยายามที่จะฆ่าฉัน และฉันก็ทำอะไรไม่ถูกทำได้แค่เพียงเล็งปืนไปที่เพื่อนรักของฉันและต้องฝืนใจยิงเขาทิ้งต่อหน้าต่อตาหลังจากนั้นความทรงจำของเราสองคนก็ลอยเข้ามาในหัวเต็มไปหมดทำจนฉันสติแตกแบบสุดๆฉันไม่เหลือใครแล้วและฉันก็ไม่รู้จะอยู่ไปเพื่ออะไรเพื่อใคร เพื่อรักฉันขอโทษหากใครพบเห็นฉันขอให้พวกคุณหนีออกจากที่นี่โดยด่วนในเกาะนี้มีหลุมหลบภัยอยู่พวกคุณควรอาศัยอยู่ที่นั่นถ้าหากยังอยากมีชีวิตอยู่ต่อนี่ถือว่าเป็นคำเตือนนะฉันจะทิ้งของสำคัญไว้ให้จงใช้มันให้คุ้มค่าที่สุดโชคดีกับโลกที่โหดร้ายกับชะตากรรมเฮ้ย ทำไมเหมือนเราสองคนดวงดีตลอดเวลาเลย มีแต่ข้อความมีแต่อะไรไม่รู้เพื่อที่จะพาเราไปในจุดที่ปลอดภัยอยู่ตลอดเวลาเลยไม่ใช่ว่าพวกเราเข้ามาอยู่ในไอ้นี่มันอีกแล้วหรอแบบมันโดนมันกำหนดเส้นทางให้เราเหมือน part ที่แล้วอีกแล้วหรอเหมือนก่อนหน้านั้นน่ะตอนซีซั่นหนึ่งอะ
นั่นน่ะสิ
หนวดยาวถ้าเป็นหนวดยาวก็น่าจะเป็นซอมบี้ตัวที่มันแปลงร่างไหมด็อกเตอร์คนหนึ่งในสามคนนั้นน่ะด็อกเตอร์จอห์นป้าที่เป็นตัวร้ายอ่ะที่เป็นที่กลายร่างเป็นหนวดหนวดอ่ะอันนั้นคือด็อกเตอร์จอห์น
ใช่ใช่
โอเค ที่นี่ไม่น่ามีอะไรนอกจากตรงนี้แล้วมั้งแต่ที่นี่ดูน่าเป็นฐานทัพมากเลยเฮ้ยแต่ไม่ได้ดิเราไปหลุมหลบภัยดีกว่าไหม
โหถ้าเราได้กับดักนี้กลับบ้าน
อยู่ที่ไหนอะ
เอ่อไม่ทราบเหมือนกันเขาบอกแค่ว่าในเกาะนี้มีหลุมหลบภัยเฮ้ยในเกาะนี้แสดงว่าภายในเกาะนี้ดิแล้วเราก็ต้องตามหาหลุมหลบภัยในเกาะนี้ไง
มีหลุมหลบภัย
เขาเขียนไว้แค่นั้นใช่ไหม
ใช่เขียนไว้แค่นี้เลยงั้นไม่แน่ด็อกเตอร์คันธวานน่าจะอยู่ที่นั่นหรือเปล่า
เป็นไปได้
งั้นเอางี้เราเราเรากลับไปที่เครื่องเซิร์ฟเวอร์แปมก่อนไหม
ปะ
เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมอุปกรณ์ก่อนแล้วค่อยมาแปมคิดว่าไง
ได้แต่ระวังนะ
กลับบ้านกัน
แปมมาระวังให้ดีเถอะ แปมเกิดปีอะไรอ่ะ
ปีไหนไม่รู้
เอ้า
ปีชงอะเด็
เธอฮะอ๋อ
ก็ปีชงแน่เลย
เกิดปีมะแม
เพราะเกิดมาเจอพวกเราไง เดี๋ยวช่วยด้วย
เกิดอะไรขึ้น
หนี
อ้าย อ้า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 เฮ้ยหน่อยเขาจะตายสวยแล้ว
เขากำลังเดินไป
เฮ้ยเฮ้ยกระสุนหมด
เธอตายยัง
เขาไม่ตายเขาไม่ตาย
โอ้โห
อีหีอีอี
อย่าแย่กันสิ
ไม่ได้แยกเดินขึ้นมาจากเธอนิดเดียวเอง
ล้นช้ามาก
ตัวอะไรอ่ะมาไม่ทันดีนะ
แมงมุมไงแมงมุมอะ
หรอ
แมงมุมที่มันขาโยเยอะเมื่อกี้ขึ้นมาแล้วเจอมันไง
จริงเหรอ
โอเคไป
แล้วถ้าเอามันไปชุบแป้งทอดอ่ะ
เออเดี๋ยวเจอเหอะเดี๋ยวเจอก่อนแล้วกัน คำพูดแหม
<laughs>
โอ้ยขนลุกเลยยิงจนหมดกระสุนเลยเมื่อกี้
อ่านี่ไม่สบายอะเดินช้าลองนี่สิ โอ้ยไม่ดีขึ้นเลย ลองยานี่ดิ เฮ้ย
โอ้ฉีดทุกอันเลยเหรอ
ดีขึ้นแล้ว
อะไร
อย่าฉีดยามั่วนะ
ไม่เหลือแล้วไม่ทันแล้วอดีแปม
บางอันก็เก็บไว้ใช้ยามฉุกเฉินบ้างสิ
<laughs>
สภาพนี้ฉุกเฉินทุกยาม
ถ้าอยากรู้มันคือยาอะไรนี่นะ
อ๋อ
ฮ่อ
ไม่มีอธิบายใครจะไปรู้ล่ะ
โอเค รีโหลดกระสุนก่อน
ต้องหาชุดใส่แล้วชุดที่ถึกถึก
เฮ้ย
จริงอันนี้เห็นด้วย
เธอเอา Golden Apple ไปคนละสอง
เก็บก่อน ไฟชงไฟฉายยังไม่ใช้เก็บไปก่อนยาฉีด
เอ่อ ยาฉีดสีม่วงคือแบบ super power power เลยอะ
อืมฮึ เอาละขอศึกษาสมุดเล่มนี้แป๊บหนึ่งนะครับเอ่อรู้สึกว่าจะเป็นอุปกรณ์ในการสร้างทูชิ้นใหม่นะฮะ มันน่าจะเป็นเตาหลอมเนี่ยเตาหลอมอะไรสักอย่างหนึ่งถ้าผมผมจำได้ว่าผมเคยเล่นใน mod mod หนึ่งอยู่อะ มันน่าจะคล้ายกันอยู่ฮะแต่ผมลืมวิธีการทำไปหมดแล้วมันทำยังไงบ้างเท่าที่ดูแล้วก็ แต่ละชิ้นส่วนมันก็จะมีค่าแตกต่างกันอย่างสมมุติยกตัวอย่างสักชิ้นหนึ่งแล้วกันนะฮะอย่างตัวนี้ wood นะครับถ้าเราทำหัวมันขึ้นมาเนี่ยมันจะ mining speed สอง ใช่ไหม แต่ถ้าเราอัปเกรดไปเป็น stone เงี้ยมันก็จะกลายเป็นสี่ยิ่งขั้นสูงก็ยิ่งดียิ่งเร็วยิ่งดีขึ้นอืมแต่บางทีเนี่ยการที่เราเอาหัวไม้ ผสมกับหินอย่างเงี้ยเราก็จะได้ค่าคงทนที่มากขึ้นหรืออะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่ว่าเราจะผสมกันยังไงมอดตัวเนี้ยนะคือมันเอาแร่ทุกอย่างมาผสมกันได้ส่วนนี้ก็เป็น material ในการทำชุดเกราะนะฮะศึกษาแร่กันหน่อยดีกว่า แร่ที่ใช้ในการทำของได้นี่ตั้งแต่ไม้เลยเหรอฮะตั้งแต่ไม้หิน flint แคคตัสกระดูก obsidian โอ้โหได้หมดทุกแร่เลยเธอมี iron ที่เป็นหมูด้วย
ฮะ
ใช่ pig iron เนี่ยโอ้งั้นแปลว่าเราต้องเก็บทุกชนิดแล้วค่อยมาศึกษาในสมุดเล่มนี้ว่าเราจะมาทำอะไรได้บ้างประมาณนี้แล้วกันฮะงั้นเดี๋ยวเริ่มจากการฟาร์มทรัพยากรกันก่อนในวันนี้
ถูกต้อง
อันตรายมากอะในการฟาร์ม
ฟาร์มก็อันตรายเหรอแล้วเราควรทำยังไงอ่ะ
เพราะพวกมันรวมร่างวงกันตลอดพวกคุณต้องระวัง
เครื่องบินก็ไม่มีแล้วด้วยอ่ะถ้ามีเครื่องบินอย่างน้อยก็บินวนตามเกาะนี้แล้วก็หาหลุมหลบภัยเนาะ
อืม
เอาไงเดียระหว่างหาทรัพยากรกับออกไปหาหลุมหลบภัย
เอ่อหลุมหลบภัย
หาทรัพยากร
อ้าว
เชื่อแปมหรือเชื่อเธอดีเธอเชื่อใคร
เชื่อแปมแล้วกัน
หลุมเราไม่รู้อยู่ไหนนะ
ใช่แล้วเธอเชื่อใครระหว่างตัวเองกับแปม
เชื่อแปม ขนาดตัวเองยังไม่เชื่อเลย
ขนาดตัวเองยังไม่เชื่อ
ถ้าเดินมั่วๆอาจจะเป็นปุ๋ยได้
ดี
อุ้ย
ต้นไม้จะได้โต
เป็นประโยชน์เออ ยังเป็นประโยชน์อยู่
โอเค
ข้าม
พามด้วยไม่ใช่พามนะพามงั้นเราฟาร์มทรัพยากรก่อนแต่ต้องระวังระวังเป็นอย่างมากเพื่อที่จะหาของแล้วก็ดูด้วยว่ารอบๆเป็นซอมบี้ไหมอ่ะงั้นเดี๋ยวอันดับแรกเราลงไปหาแร่มาใช้งานก่อน
ลงเหมืองก็น่ากลัวอยู่ข้างบนก็ไม่ปลอดภัย
ใช่แต่ว่าเหมืองก็น่าจะดีที่สุดแล้วไหมณตอนนี้อะนะ ถ้าเราจะเติบโตเราก็ต้องกล้าแหละแปม ไปละ
เอ้า <laughs> ไม่รอกันเลย มาแล้ว
อ้าวเมื่อกี้ยังบอกกล้าอยู่เลย
ใครจะคิดว่าจะเจอแมงมุมอ่ะอี
ไปไหนแล้วล่ะ
อยู่ข้างล่างแล้ว
กินเนื้อซอมบี้
เฮ้ย
กรีดซะไม่เหลือความกล้า
ไปก่อนระวัง
โอ้อย่าย้ำนี่อย่าตอกย้ำ
เลย
โอ้ my god อีหนอน เธอลงมายัง
กำลังลง
ไม่ใช่เขาปราบหนอนหน่อยอุ้ยเขาโดนพิษโอ้ยโอ้ย ไข่ทำอะไรมันจังหวะมันจะเป๊ะปะเป๊ะปะขนาดนั้นก็ไม่รู้นะมันสิ่งที่กลัวที่สุดด้วยประเด็นอะ โอเค คือ ถามหน่อยสิ ตั้งแต่วันนั้นมา มีอาการอะไรแปลกๆกับเครื่องเซิร์ฟเวอร์ไหมอ่ะด็อกเตอร์อะไรนะด็อกเตอร์จอห์นมันได้เจาะเข้ามาในระบบอีกหรือเปล่าไม่ใช่ว่าตอนนี้มันรู้แล้วเหรอว่าเราอยู่ที่นี่อ่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันฉันหายไปพร้อมพวกคุณ
อืมไม่แน่นะ ด็อกเตอร์จอห์นมันอาจจะคิดว่าพวกเราตายแล้วก็ได้นะถ้าเป็นอย่างนั้นเราต้องพยายามซ่อนตัวให้มากที่สุดนะเพื่อที่จะไม่ให้มันรู้ว่าเราตายแล้วแผนการนี้
อาจจะใช่
เฮ้ย
แหละดีสุดไอ้ที่แบบคนที่แบบตาคิดว่าตายแล้วเงี้ยมันก็จะไม่ไปเตรียมตัวรับมือกับเราไง แล้วก็โผล่ไปอีกทีเลยมันก็จะแบบ <gasps> พวกแกไม่ตายกันเหรอแล้วมันก็จะแพ้แผนการเราเหมือนในหนังอะเคยดูไหม
ไม่เคย
อ้าว
แล้วปืนหลักพวกคุณจะคราฟและหาได้ยังไง
อืมนั่นน่ะดิเนี่ยแหละเป็นข้อคิดที่ใหญ่มากเพราะยังไม่รู้ ไม่แน่อาจจะต้องไปเจอ หลุมหลบภัยนั่นก่อนหรือเปล่าหลุมหลบภัยนั่นอาจจะมีวิธีก็ได้นะ
นรกตอนนี้เป็นไง
จะรู้ไหมเราก็อยู่ด้วยกันหมดนี่แหละพังเละไปแล้วมั้งแต่มันก็ไม่มีอะไรนี่เออว่ะในนรก
เดี๋ยวเราต้องไปดู
เดี๋ยวเราโปรยแค่เราโปรยยารักษาแค่ในโลกปกติเราไม่ได้โปรยในนรกนี่แล้วนรกมันจะหายได้ไงอ่ะ
ถ้าเราไม่ได้อยู่ในนรกนี่
ใช่ใช่
หรือไม่แน่นะซอมบี้พวกนี้อาจจะออกมาจากในนรกหรือเปล่า
ใช่ใช
โอ้อย่าบอกนะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ
่
เอ๋
เราต้องเข้าไปพ่นยาในนรกอีกปะเนี่ยโอ้ my god
จริงๆเก่งมาก
ไม่เป็นไรค่อยคิด ค่อยคิดเหมือนกันตอนนี้คิดไม่ออกปวดหัว ถ้าเราทำโต๊ะ enchant แล้วได้ของ
โอ้
enchant ดีๆคงจะตั้งแต่เริ่มคงดีอ่ะเราจะได้หาแร่ได้ไวขึ้นไง
ใช่ตอนนี้เพชรไปไหนเอ่ย
อืมเดี๋ยวลองขอเผาแร่ก่อนละกัน
แร่พวกนี้ทำชุดได้ไหม
คิดว่าได้นะถ้าดูจากสมุดที่ได้มาจาก ไอ้ตรงนั้นอะเมื่อกี้ที่เราไปได้มาจากตรงด็อกเตอร์แต่ต้องลองดูก่อนไม่มั่นใจแล้วยังไม่รู้เลยว่าไอ้โต๊ะนั้นมันไอ้ไอ้เครื่องเผามันทำไงก็ไม่รู้ ลืมไปแล้วด้วย ขออ่านสมุดอีกรอบหนึ่งแล้วกัน นี่ไงเครื่อง smeltery เครื่องเผา ทำเป็นขนาดสามคูณสามไปจนถึงสิบเอ็ดคูณสิบเอ็ด สูงสองบล็อกไอ้เครื่องนี้มันต้องสร้างขึ้นมามันจะต้องมีบล็อกมีมี glass กระจกแล้วก็มีแท้งในการเก็บแล้วก็มีหัวจ่ายเป็น drain นะฮะเคยใช้อยู่ไอ้เครื่องนี้แต่จำไม่ได้แล้วว่าเราหาจากไหนสามารถเอาไว้เผาแร่เผาอาหารได้ด้วยเหรอ
โอ้โหของเยอะกว่าเกาะนั้นอีกอ่ะ
ใช่วิธีการสร้างคือทำอย่างนี้คุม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 เป็นสองขนาดสูงสองคูณสองนี่อ่า เอ๊ะ แล้วบล็อกชนิดนี้มันคือบล็อกอะไรอ่ะนั่นไงปัญหาใหญ่เลย โอ้ยรำคาญเสียงไอเว้ย
เอาขอโทษได้ไหม
ทำยังไงถึงจะได้แร่ที่เอาไว้ทำเตาเผา
ทำใจ
ทำใจกับแปมเนี่ย
สมุดนี้บอกแค่วิธีการแต่ไม่บอกบอกแค่ว่าสร้างเครื่องยังไงแต่ไม่บอกว่า
ฉลาด
หาวัตถุดิบยังไงนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น
ในเหมืองเปล่า
ไม่เคยเจอแร่ดำๆนี้เลย
<laughs>
อารมณ์ดีอะไรขนาดนั้น
คนอะไรทำฟาร์มในสำนักงาน
คนอย่างเจ๊ไง
เราจะให้กินยังไงฮะเออไม่มีเจ้านายก็มาดุซะหน่อย
บล็อกใหญ่
โอ้ยฉันจะเครซี่
โอ้โห ภาษาฝรั่งเศสมาสิ
ภาษาภาษาอังกฤษเนี่ยแหละเศษอะไรล่ะ
อ๋อเหรอ <laughs> ภาษาอังกฤษด้วยนะ ก่อนหน้าเนี่ยที่คุยกับแปมอ่ะ รู้ไหม คุยภาษาต่างประเทศตั้งหลายคน
ไม่รู้
อืมไม่รู้ก็จะบอกนี่ไง
โชว์ซะด้วยประเด็นนะ
ทำไงอ่ะ
ก็เนี่ยมาเจอแปมได้เพราะ skill ในการพูดหลายภาษาของเรา
คุยรู้เรื่องหรอ
รู้เรื่องสิคุยกันเป็นปี่เป็นขลุ่ยเลย
โอ้โห เอาปีเอาคุยมาคุยนะไม่คุยด้วยปากนะ
เจอทั้งญี่ปุ่นทั้งเกาหลีทั้งอังกฤษ
แล้วคุณทำไงอ่ะ
โอ้โห
ก็คุยนะสิก็บอกว่าเอ้ยอยากเจอแปมอยากเจอแปมเขาก็บอกว่า
โอ้โห ขิงใหญ่ ขิงไม่พัก
โอเคค่ะเดี๋ยวเชื่อมต่อให้นะคะโอ้คุณเก่งภาษามากเลยค่ะ
โอ้โห โอ้ ขิงไม่พัก
เชื่อมยังไง
ก็เอาใส่น้ำตาลลงไปนะแล้วก็แช่ไว้เฮ้
ฮ่อ
วิธีทำลาบหมูนะเอาหมูลงในหม้อแล้วก็รวนรวนรวนนะ รวนให้มันสุกเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็ปอก
ไม่ไม่ไม่เธอลวนละสมองเธอลวนละตอนนี้
ไม่อยากรู้
ปลูกต้นไม้ในนี้ดีไหม
เห็นไหมแปม คนบ้าอะไรปลูกต้นไม้ในสำนักงาน
<laughs> ก็มันไปยากมันออกไปยาก
ไม่เห็น
เออมันก็ต้องวิธีนี้เปล่า
เออ
เดี๋ยวไปขุดหนังสือมาให้
ใน จี พี เอส ฉันเขียวเขียวขึ้นเต็มเลยเนี่ย
คนเหรอเขาเขียวนี่คนเหรอ
เขียว
ต้นไม้
มันออกไปมันก็อันตรายไง บุกในนี้เลยจบไม่ต้องออกไปไหน
ไม่สิแก้ใหม่เขียวเขียวคือกลิ่นตัวนางโล้น
ก็คนที่อาบน้ำล่าสุดเมื่อปีที่แล้ว <laughs> จำได้ว่าอาบก่อนเล่น
โอ้โห
เน่ามาก
เกมอะ
ระวังนะคุณอยู่คนเดียว
โอ้ยมาเฮ้อะมาให้หมดเลยมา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  ระดับเรามันเก่งอยู่แล้ว
หมายถึงนางไว้
นี่ถ้าไม่มีเรา อ๋อ แปม แปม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  แปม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 
อะไรวะเนี่ย
แปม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 
ไหวปะเนี่ย
ห้องนี้เหมือนห้องนั่งเล่นเลย
แต่เราไม่เล่นด้วยดิ เราจะได้เซฟเป็นที่ปลอดภัยให้กับเราได้ เฮ้ย มาละโอ้โหเอาไอ้ตู้นี้เป็นที่กำบังเหรอเนี่ย
ใช่
โอ้ my god สุดยอดสุดยอดถือว่าไอเดียดี
ขอบคุณนะ
เออแล้วนี่ที่มันเคยเป็นอะไรมาก่อนอ่ะ
โยนมาเลย
อืมไม่รู้อ่ะ ที่นี่เหรอ เหมือนจะมีจดหมายอยู่เล่มหนึ่งนะ
สำนักงาน
เกี่ยวกับอันเนี้ยเดี๋ยวขออ่านแป๊บนะ
เฮ้ย บริษัทซีบอมปะเนี่ย
มันเป็นเหมือนสำนักงาน
ใช่ฉันปะติดปะต่อเรื่องนี้อยู่ว่ามันใช่หรือเปล่าเพราะว่าเกาะแรกอ่ะมันคือบริษัทไปทำใช่ไหมทำเกมเกมซอมบี้แต่ที่เนี่ยเหมือนเป็นสถานที่ที่ใช้ทำเกมซอมบี้อ่ะ
อ่ะ
เหมือนพนักงานอยู่ที่นี่อะไรเงี้ย
แล้วมีเครื่องเซิร์ฟด้วย
ใช่ไม่แน่อาจจะเป็นที่นี่นะเราอาจจะเจอเบาะแสอื่นๆที่นี่หรือเปล่า เออ ลืมเลยแหมถ้าแปมมีตานี่จะให้ดูหน่อยนะว่ารูปภาพมันไม่ใช่พิกเซลแล้วนะแปมเดี๋ยวนี้ เขามีกล้องก็นะ
แปมปริ้นออกมาได้แบบ
ฮะ
ไม่ไหวนะคะ เดี๋ยวนี้เขาพัฒนาแล้วนะ
ยังไงอะ
บอกไปแปมก็มองไม่เห็นไม่ใช่หรอ
เอ้ยมันต้องใช้เฟรมอะถ้าอยากให้แปมเห็นอะ
ไม่เห็นแปมไม่มีตา
แปมเห็นเราได้ไงอะ
แปมไม่เห็นเรา
เห็นเป็นพลังงานความร้อนเหรอ
ฉันดูผ่าน จี พี เอส มันเป็นโครงสร้าง
แล้วระหว่างนี้แปมสามารถทำอะไรได้บ้างอะค้นข้อมูลหรือว่าอะไรได้บ้างไหมเผื่อเป็นข้อมูลให้กับพวกเรา
ไม่ได้ระดับแปมเป็น เอ ไอ
ค้นได้แต่ข้อมูล
ค่ะ งั้น research ให้หน่อยวิธีทำน้ำตก
พอจะมีในฐานข้อมูลไหมว่า <laughs> ไม่เกี่ยวอะไรกับน้ำตกเรา
หิวแหละ
พอจะมีในฐานข้อมูลไหมว่าเกาะที่เราอยู่เนี่ย มันเคยเป็นอะไรมาก่อนไหม
เจอแล้วเกาะนี้เป็นเกาะอีกฝั่งที่ห่างจากที่เราเคยอยู่แสนกว่าบล็อกได้ ที่นี่แต่ก่อนเคยเป็นเมืองใหญ่อะค่ะ มีพวกโรงงานพวกบริษัทต่างๆ
เฮ้ย
และที่นี่เหมือนในหนังสือห้องแลบเลยที่บอกว่าเกาะอีกฝั่งเกิดเชื้อคันระบาด
เชื้อคันระบาดเหรอเฮ้ยงั้นแปลว่า จุดเริ่มต้นมันอยู่ที่นี่เหรอ
เชื้อคันน่าจะเกิดจากที่เกาะนี้แน่ๆ
อ้าวแล้วทำไมเกาะนี้ถึงซอมบี้ยังเป็นปกติอ่ะไม่ได้โหดแต่แค่กลายร่างกลายพันธุ์
หรือ งั้นอาจจะมีความเกี่ยวข้อง <laughs> กับด็อกเตอร์คันธวาน
ซอมบี้มันไปเป็นที่เกาะนั้นไง
หรือว่าจริงๆแล้วเชื้อโรคมาจากด็อกเตอร์คันธวานหรือเปล่าแค่ชื่อก็บ่งบอกแล้วนะอยู่ดีจะบอกว่าตัวเองอยู่เกาะนี้รอดชีวิตเจอเกาะนี้เฮ้ย
ใช่ อยู่ดีๆมาบอกว่าชื่อคันธวาน
สมุดที่ห้องแลบบอกว่าซอมบี้กลายร่างที่นั่นนะ แปลว่าที่นี่อาจจะไม่มีซอมบี้มาก่อน
แต่ที่นี่เป็นต้นกำเนิดของโรคคันเฉยๆอย่างเงี้ยเหรอ
คุณ
ใช่
ใช่แล้วล่ะ <laughs> งั้นใช่เลย
คุณคันธวานเขาเกิดอาการคัน ก็เลย ทำให้ทุกคนมีอาการคันด้วยกัน
เขาเป็นหมอไงพอเขาเขาใช้เขาพูดว่าเป็นหมอปุ๊บพอคนมารักษา
นั่นชื่อเขาไหมอะฮ่าฮ่า
เขาชื่อคันธวาน
ได้ชื่อหนังแล้วคันที่ตูดเลยกลายเป็นซอมบี้
เอ้ย
ยังไม่หายไออีกเหรอ
ยัง ไม่รู้เป็นโรคอะไรเนี่ย
พิษสุนัขบ้าปะ อ้าวตีทำไมนี่
เนี่ยได้ยินเสียงระฆังไหม
ได้ยิน ถ้าเราตามไปจะเป็นอะไรไหม
เสียงไรอะ
ไม่รู้ แปมว่าไงอ่ะ
เราตามไปได้ไหมตามเสียงระฆังไปอะไรเงี้ยเหรอ
แปมว่าไงอ่ะแปม
มันดังไปทั่วเมืองเลยอะ
แสดงว่ามีคนสั่น
แสดงว่าต้องมีคนสั่นระฆัง
เหมือนระฆังวัดเลย
อืมแถวนี้ก็ไม่เห็นนะนะอะไรที่เกี่ยวกับระฆังนะ น่าจะไม่ได้มาจากในนี้มะ
หรือหมอ
เออหมอคันธวานสั่นเรียกเราเปล่า
เออเป็นไปได้นะ
หมอเป็นสังคังนี่
อืม อืม
เดี๋ยว
คนละคัน
หรือมันเป็นเสียงเตือนภัย
ไม่รู้อ่ะ ตั้งแต่มาก็ไม่เคยได้ยินเสียงระฆังนี้เลยนะเพิ่งจะได้ยินวันนี้แหละมาเธออ่ะได้ละโต๊ะครับโต๊ะ enchant สมบูรณ์ละ enchant เลย
เธอเวลเท่าไหร่
สี่สิบเอ็ด
ฮะ
โอเค โอ้เป็น silk touch อ่ะ
ไม่เอา
มันรียังไงมันรีได้เหรอ
รีอ่ะใช้เป็นอันนี้ อ่ะ เก็บไว้เผื่อต้องใช้ซิลทัส
เอาเก็บไว้เหรอ
ทำทำซิลทัส
อืมทำไว้ก็ดี fortune สาม โอ้ เอาไปเลย
โอ้ย
โอเค โอ้ดวงดีตั้งแต่เริ่มเลยอย่างนี้ก็สบายแล้ว
อี Efficiency ไอ วี ด้วยเธอใช้ไหม
แจ๋ว
เอ่อไม่ไม่ไม่ ไม่เอาใช้เลยเดี๋ยวใส่ unbreaking ไปสักหนึ่งไหม
ทำไมอ่ะ เพราะว่าเธอน่าจะขุดเยอะนะ
เอามา ขอหน่อยขอหน่อย ไม่หรอกเก็บไว้ใช้ก่อนอ่ะ unbreaking ไปหนึ่ง แจ๋วเลยของดีส่วน silk touch นี่เก็บไว้เผื่อเจอสมุดเจออะไรจะได้ขุดเก็บไว้เป็นก้อนนะฮะ วู้ มาครั้งนี้เราดวงดีแปม
ดีแต่เริ่มมักจะไม่ดีตอนจบ
มันก็ต้องดีสิมันก็ต้องดีเป็นจบแหละเอางี้เป็นว่าเราเราจะตามเสียงระฆังไปหรือเราจะเอาจอบที่ได้มาไปขุดของ
เรารู้หรอเสียงระฆังอยู่ไหน
ไม่รู้ไง
โอ้ย
อ้าว
เราต้องหาแร่อะไรก่อน
คือแร่เนี้ยมันชื่อว่า brick C brick S E A R E D แล้วก็ brick เนี่ยแร่เนี้ย
สีอะไร
สีดำมันคือ seared block มันคือ C C block อะไรสักอย่างอะไม่รู้อ่านยังไงแต่ S E A R E D จำไม่ได้ว่าต้องใช้แร่อะไรผสมกับอะไรเนี่ยแหละอาจจะเป็น iron ผสมกับอลูมิเนียมหรือเปล่ามันไม่ได้บอกเอาไว้อะว่ามัน craft ยังไงในสมุดเล่มเนี้ยนะเดี๋ยวต้องหาดูอีกทีเพื่อความชัวร์ดิ นี่ไงเขาเจอวิธีแล้ว ต้องใช้ gravel ใช้ดินเหนียวแล้วก็ทรายมันจะกลายเป็นแร่มันจะกลายเป็นบล็อกชนิดใหม่แล้วเราเอามาเผาอ่ะมันก็จะกลายเป็น brick สีดำ Sea Red Brick น่าจะมาจากคำว่าทะเลแดงน่าจะแบบทรายกับทะเลอะไรอย่างงี้ปะสีแดงก็น่าจะเป็น brick นั่นแหละต้องไปหาแร่มาก็ต้องไปหาทรายกับดินเหนียวอ่ะ ต้องออกออกไปหาข้างนอกอ่ะ
อันตราย
อันตรายงั้นวันนี้เราพักไว้แค่นี้ก่อนดีกว่าครับก็ไว้เจอกันใหม่ตอน <laughs> พยักหน้าเลยนะก็ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้านะครับผมก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์
ค่ะ
subscribe แชร์กระดิ่งกันด้วยอ่าไว้เจอกันใหม่ตอนหน้ามีอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับบ๊ายบาย
ครับ บ๊ายบาย
จบงี้เลยหรอ